ก่อนจะรีวิวอาหาร
คือไม่ได้มองว่าเขาเอาอะไรมาให้แต่แบบ
ตอนมาเสิร์ฟมองหน้าอย่างนี้เลย
ตา
พนักงานหล่อทะลุแมสมาก
แจ๋วอ่ะ
โอ้ยมันหลับอ่ะ
พี่
กู
อันนี้คือเมนูว่าเอาเนื้อกวางมาทำอะไรได้บ้าง
ฮะอะไรนะ
พี่แบบไม่เข้าใจ
เวน
พี่แบบไม่เข้าใจ
เดี๋ยวก่อน
พี่เนยปวด มากแล้ววันนี้วันเสาร์ทุกคนทุกที่ปิดหมดเลยหรือพี่เนยคีบหิมะเลยดีไหม ชาดา คุณแม่คะ
กี่องศาตอนนี้กี่องศา
กี่องศาคะ
เท่าไหร่คะ
นี่ดูพี่น้องคู่นี้
-10
เขาช่วยติดกระดุมให้กันและกัน เขารักกัน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาซาฮิคาวะค่ะเพราะว่าเราพักที่นี่เพราะว่าเราเอาสวนสัตว์อาซาฮิคาวะเป็นจุดหลักนะคะในการท่องเที่ยวเพราะเราชอบหมีขาวค่ะพี่จะตายแล้ว เร็วๆไป ไม่ทุกคนลองกินดิ
ไม่กินเว้ยเรา
เหมือนน้ำแข็งใสเลย
กลับไปกินที่สวนสัตว์ดิ
นี่พี่ค่ะมาหิมะครั้งแรกที่ไหนคะ
จำไม่ได้อะ เราจำไม่ได้ว่าเราครั้งแรกของเราคือที่ไหน
พี่แจมมาหิมะครั้งแรกที่ไหน
ที่ญี่ปุ่น ไม่ใช่
เออระวังนะมันลื่น คุณแม่ระวังนะคะ
ใช่วะ เราจำไม่ได้อุ้ยว่าจำไม่ได้แล้วเลย
ใครที่จะมาที่ญี่ปุ่นหรือไปที่ไหนที่มีหิมะนะคะก็ต้องหารองเท้าดีๆหน่อยเพราะว่ามันจะ
แต่ถ้าตรงฟูฟูพี่แจบอกไม่ลื่น
ลื่นมาก ตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะกินแล้วค่ะ เราหาร้านไม่ค่อยได้เลยเพราะว่าเป็นเวลาที่คนเขากินข้าวกันแล้วก็
ไม่ได้จอง
ไม่ร้านอิซากายะคนเขาเลิกงานแล้วเขาก็มากินกันเยอะเราไม่ได้จองแต่ว่าเราโชคดีมากได้ร้านนี้พอดีหน้าตาดูดีมาก
ビールモトス
รีวิวเลยก่อนจะรีวิวอาหาร
ก่อนรีวิวอาหาร
รีวิวพนักงานก่อนจ้ะ
คือไม่ได้มองว่าเขาเอาอะไรมาให้แต่แบบ
ตอนมาเสิร์ฟมองหน้าอย่างนี้เลย
ตา
พนักงานหล่อทะลุแมสมาก
พี่แจมรู้สึกว่า
เห็นหล่อโคตร
เป็นดูลูกครึ่งดูในแบบอ่ะ
เหมือนแบบเหมือนหน้าเหมือนในแบบ
พี่ไม่เห็นหน้า
เฮ้ยใช้แม่งเอาเบียร์มาเพิ่มดีกว่า <laughs> ให้มันถือของบ่อยๆ
เขาเรียกว่าขอเพิ่มอีกแก้วนึงค่ะ
บี
ว้าว
เป็นเบียร์อะไรอ่ะ
และนี่คือโฉมหน้าของนักคีบตัวจริง ทีวีแชมเปี้ยน
เป็นปากินสันด้วย
ฉันอีกฉันอีก ฉันอีก อ้าว
อะไรวะ
และพิกเลตที่ไม่กินปลานะคะวันนี้จะมากินหอย
พิกเลตไม่กินปลาดิบไม่กินอาหารดิบ
ไม่กินอาหารดิบ
ใช่แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่เราได้เจอหิมะครั้งแรกเราก็จะกินของดิบครั้งแรกค่ะ
เย้
ชิมดูดิ
ไหน
รสชาติมันอร่อยแต่ผิวสัมผัสมันไม่โอเค มันนุ่มมากเลยอ่ะ
ก็มันก็ต้องนุ่มสิมัน
เอา
หนูชอบกินของแข็ง
เป็นเนื้อหอย นี่ลองปลาไหม
อะไร
แต่รสชาติมันดีมากเลย ขอลอง
มันน่าจะเนื้อกรุบกรอบกว่า
ปลาหนูจะไหวป่ะเนี่ย อันนี้คือของเด็ดที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
ทูน่า
อันนี้เหรอคะทูน่าเหรอ
อากามิ
พี่เนยเคยกินป่ะ เอาแค่นี้นะ
เราชอบอากามิ
อันนี้นะ
อันนี้คืออากาเมะ
อากามิอากามิ
หนึ่งสองสามไหวป่ะ
ไหวยัดไปเลยทั้งคำ
ขอโทษนะปลา
เนี่ยโปรตีนเน้นๆของดี
อ๋อเอง
กินเข้าไปโปรตีนลีนโปรตีน
ได้อยู
ใจ
่ เห็นไหมเห็นไหม
ทีนี้เราจะไปสวนสัตว์กันค่ะ สวนสัตว์ที่เราจะไปก็คืออาซาฮิยาม่าสวนซูนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาเช่ารถกันค่ะมาดูกัน เราได้รถสีฟ้า ดูสิพี่เนย
ฮะ นี่
โหเราได้รถสีแบบ
Thank you so much.
สีแจ๋วอ่ะ อาริกาโตโกไซมา
<laughs>
ก็คืออันนี้เป็นการขับรถครั้งแรกนะคะ ที่มีหิมะบนถนนมีหิมะแล้ว
คนนั้นขับ
คือพี่มิกเขายืนยันว่าแบบ เอ้ยอยากลองครั้งหนึ่งในชีวิตเขาไปสอบใบขับขี่มาอะไรเงี้ย
อืม คือเพราะว่าแถวเนี้ยคือมันไม่ใช่แบบในเมืองไงนึกออกไหมเราจะออกไปสวนสัตว์แล้วเราไปหลายที่ถ้าคำนวณการเดินทางแล้วอ่ะ
ใช่ เราไม่ได้อยู่ในเมือง เนี่ยคุ้ม
เช่ารถทีเดียวจบจบวิ่งทั้งวันเลย
ใช่ ดูหน้าคนขับค่ะ
Thank you so much.
อาริกาโต
อันนี้ก็โตก็ใช่มา
แล้วตีเหรอ
ไปเปิดท้ายเมื่อวานว่าเขาขับกันยังไงกฎระเบียบ
นี่
ทุกคน let's go
Let's go
ยากมาก
รู้ก็รู้
ถึงแล้วค่ะ เราเจอแก๊งเพื่อนๆ
แต่งตัวเต็มอะเหมือนพิกเลตเลย
แต่งตัวเต็มเหมือนพิกเลตเพราะว่าอะไร
สู้ชีวิตด้วยการใส่กระโปรงสั้นเหมือนพิกเลตเลย
เออ เป็นเวอร์ นี้นะคะเราก็กำลังจะต่อแถวไปดูเพนกวินกันค่ะ ทำไมเขาเดินกลับอ่ะ คนต่อแถวเยอะมากเลยดีทำไมเขาเดินกลับอ่ะ เขาเดินกลับมากันนะ
ต่อแถวรอ
เพนกวินมาแล้ว
เพนกวินมาแล้ว
แต่แดดแยงตามาก
แดดแรงมาก
เฮ้ยฮิปโปตัวใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พิกเลตมันใหญ่อย่างนี้แหละ อันนี้เรามาดูหมาป่ากันนะคะ
อันนี้แต่อันนี้คือถ้าเทียบกับหมาเราตัวใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
นามิ โอ้ย ตัวนี้เหมือนยูพี่เลยเหมือนซันจิ
คิดถึงหมาที่บ้านเลย เออ คิดถึงเด็กๆเนาะ พิกเลต ชอบไหม
ชอบมากเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต
<laughs> นี่อะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยมันหลับอ่ะ
ทำไมทุกตัวหลับหมดเลยอ่ะหงุดหงิดอ่ะ
กลางวันไง
ทำงานหน่อยดีว่าเฮ้ย
โอ้ยว่าน้อง
น่ารักมาก
น่ารักไปหมดเลยเนาะ น้องกวาง
กู
กูกู
อันนี้คือเมนูว่าเอาเนื้อกวางมาทำอะไรได้บ้าง
ฮะอะไรนะ
เอาเนื้อกวางมาทำอะไรได้บ้างดูดิ
นี่เขาบอกฟาร์มซูนะนี่เดี๋ยวไปกินเนี่ยมีสั่งนี่ได้เลย
พี่แบบไม่เข้าใจ
เวน เดี๋ยวก่อน
ไม่เข้าใจประเทศญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
เริ่มงงแล้วนะ
เริ่มงง
เออเห็นดำน้ำดำน้ำแล้วอร่อย
เขียนทาเบเตมิมาเซ็งกะ
<laughs> กินไหมคะ
กินสิครับกำลังหิวเลยยังไม่ได้
เออเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยอ่ะ
เนื้อกวางเลนเดียวสักชิ้นนึง
ต่อไปเราจะไปขี่ม้ากันนะคะที่ Clark Horse อะไรอะ
Clark Horse Garden
Garden นะคะ ก็จะเป็นที่ที่ขี่ม้าแบบอยู่ในหิมะอะไรอย่างนี้เราจะเปิดประสบการณ์นะคะ พี่เนยเติมหน้าแล้วเหรอ เติมดิ เอ้ยเติมหน้ารอไปขี่ม้า นี่ค่ะ คนขับรถของเราวันนี้นะคะ นี่เขาทำเป็นเท่แล้วค่ะ ต่อไปนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นกูรู
วันนี้มันดงต้นคริสต์มาสเนี่ย ขายต้นคริสต์มาสปะครับ
เรามาอยู่ที่ Clark Horse อะไรสักอย่าง แต่ว่าต้องมาจองคิวนะคะ นี้ไม่ได้จองก็เลยได้แต่ถ่ายรูปเล่น นี่ น่ารักมาก เรากำลังไป เซเว่น เซเว่นอะไรวะ Seven Star Three Seven Three Star มาถ่ายงานเหรอคะคนนั้นมาถ่ายงาน
คุณแม่ชอบไหมคะ อันนี้น่ารักจังเลย ชอบพี่จังค่ะ
มันไม่ได้ชอบ ทำไมเป็นขยะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ ที่เป็นจุดถ่ายรูป หนาวมาก มือเป็นหิมะแล้วตอนนี้ หนาวมากๆ แต่ว่าตรงนี้เป็นวิวที่สวย
โอ้ยหนาว โอ้เท่เท่อะไรเนี่ยจัสตินบีเบอร์ว้าว
เขาถ่ายรูปเขาต้องชมกันเองด้วย
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
โอเค
เอาด้วย เอาอย่างเงี้ย เอาหล่ออย่างเงี้ย เอาแบบ
อะเกิดอะไรขึ้นคะ
คือพี่เนยปวด มากปวด
พี่เนยต้องการเข้าห้องน้ำอย่างด่วน
เข้าห้องน้ำด่วน แล้ววันนี้วันเสาร์ทุกคนทุกที่ปิดหมดเลย ทีนี้เราก็พยายามหาห้องน้ำสาธารณะ แล้วเราก็แบบหรือพี่เนยกรีดหิมะเลยดีไหม <laughs> แต่มันไม่ได้ สุดท้ายแล้วเราก็เลยเจอแบบพยายามหาบ้านที่เป็นบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เด็ดก็วิ่งลงมากดออด แล้วรอ แล้วคุณป้าเขาก็เปิดประตูออกมา แล้วพอเสร็จปุ๊บพี่เด็ดก็พูดว่า
อืม
โอเทอะไร แล้วทำท่าเนี้ย โอเทอะไร แล้วเขาก็บอกฮะ เขาแบบ
โอ้ยจริงปะ
จริง แล้วพี่ก็บอกว่าอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัส
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเข้าใจดีมากเลย คืออันเนี้ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเป็นบ้านคนชั่วโมงฉุกเฉิน
ส่วนตัวเรา ฉุกเฉินขนาดนี้
ทุกคนคะถ้าจะขึ้นมาตรงแถว Seven Star Tree อะไรพวกนี้กรุณาเข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อยนะคะ มันไม่มีห้องน้ำเลย
เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปขอบคุณเขาก่อนแป๊บหนึ่ง
เออโอเค
อยู่ตรงนี้เลย คุณป้าแล้วมีบ้านอยู่อย่างเงี้ยคนเนี้ย
โอบ้าจังใจดีมาก
เขาจะ happy ปะวะ
แล้วคุณป้าเขาก็แบบว่า เออแบบ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะทุกคน
เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุก
เออ
นะ
น่ารักมากอะ
รับไม่ได้
ไปรับ
ใจดีมาก ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่นะคะก็คือน้ำตก
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับไปหาของกินกินแล้วนะคะ
แล้ว พี่เนย
แล้วก็ ต้องเอารถไปคืนวันนี้แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ
ไปซัปโปโร
ไปซัปโปโร
ดูพี่เนย
พี่ถ่ายภาพปกให้พี่เขา ว้าว พี่ทำท่าหนาวก็แหละหนูแบบ โอเค
Will not serve anything even slightly rare.
อันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าก็ครั้งนี้เราทริปเดินทางของเราใช้รถนะคะ โดยคนนี้นะคะคนขับ อันนี้คือค่าเช่ารถ
ใช่
20,000
1,309 เยนประมาณ 5,000 นะคะ 5,000 บาทไทย แล้วก็เวลาเราเช่ารถใช่ไหม ก็จะมีค่าเช่ารถ แล้วก็มีค่าประกันใช่ไหม
ใช่ประกันแล้วก็มีค่า
ประกันเนี่ย ค่าน้ำมัน
น้ำมัน
ส่วนนี้ก็คือค่าน้ำมันของเราในวันนี้
ค่าน้ำมันเหรอ
สองวันสองวัน
2 วัน 2วัน
ค่าน้ำมันถูกมาก
ของเรา2วัน 300 400ไม่
ประมาณ 300 บาท
300
เกิน
ประมาณ300
บาท
400 300 กว่าบาท
บาท
ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราเช่ารถเนาะ
ใช่ คุ้มกว่านะบ้านเราบ้านเราเติม300ออกมาหน้าปากซอยก็หมด
คุ้มมากคุ้มมาก
ทุกคน เป็นครั้งแรกที่ขับรถในหิมะค่ะ ก็สะดวกสบายไม่ได้ยากอย่างที่คิด คนนี้เขาบอกนะ
อืม
จริงครับ
งั้นนะ
สบายขับง่ายมาก
ตอนนี้ก็รอกิน
เราก็คุยไปเรื่อยๆแหละเพราะเรารออาหาร ค่ะตอน เช้านี้นะคะ มีคนปั้นหิมะ snowman ไว้ น่ารัก Do you wanna build a snowman <laughs>
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปซัปโปโรกันด้วย JR นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง 50ก็2 ชั่วโมงเลยแหละ เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเนี่ยเราก็จะ ไปเอากระเป๋าไปฝากโรงแรมแล้วก็เดินเล่นค่ะ วันนี้ชิลๆเพราะว่า ตลาดปลาก็จบไว้ละ
วันนี้เราจะไปตลาดปลา
ฮะ เป็นไร ตกใจรถไฟ
皆様、おはようございます。今日も JR Hokkaido をご利用くださいまして
วิวดีมากเลยอ่ะนั่ง JR แล้วเป็นแบบ
ありがとうございます。
หิมะอย่างเงี้ย
特急ライラック14号。
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซัปโปโรเราถึงแล้วเราเช็คอินแล้วเราก็เดินมาที่ Fish Market นะคะ นิโจ Fish Market อันนี้อยากกิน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 อันนี้ อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
อยากกินหมดเลย
อยากกินหมดเลย
<laughs> อ่ะตกลงเลือกร้านไหนเลือกไม่ได้สักร้านเอาร้านอะไร
เอางี้
เลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
หนูรู้แล้วเอางี้เดี๋ยวกินร้านนี้ก่อนเสร็จแล้วหนูไปกินร้านนั้น
<laughs> กินทุกร้านเหรอ่ะ
จบ โอเคปะ
<laughs> ได้หมดเลย
ได้เอา
เป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหน
โอ้ว้าว แม่พ่อแม่เลย
เออ
และตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งร้านนะคะ ก็คือเราก็กินไปเลยสองร้านเพราะว่าจริงๆอิ่มแล้ว แต่ว่าอยากกินเทมปุระและอันนี้เป็นกุ้งหวาน
เนี่ยตัวนี้ชื่อเนยตัวนี้ชื่อแจม
เนย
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 แจม
กับแจม
แจมดูหน้า
เนยแจม
นี่โหมันเนยแจมอยู่ลำเดียวกันนะแล้วดูหนูกับเจี๊ยบดิ
ไม่ใช่
นี่
โอ้ยแม่กล้าจับเหรอ
เนี่ยเรากำลังกินแมลงสาบกันอยู่นะรู้หรือเปล่า
ใช่แมลงสาบทะเล
แมลงสาบทะเล
อร่อยชอบกินกระจัว
<laughs>
มาครบแล้วนี่แหละคือสิ่งที่หนูจะกินค่ะ อยู่อันเนี้ยนะอันเนี้ยคือกุ้งเทมปุระ
ไม่ใช่เทมปุระปู
เทมปุระป
อ๋อคือูว่าหนูไม่เคยกินเทมปุระปูมาก่อน ปกติกินแต่เทมปุระกุ้งอ่ะ ที่ไทยอ่ะ อันนี้คือเป็นปู เอ้ย เป็นปูเทมปุระค่ะ
ปูเทมปุระ
แล้วเราก็สั่งเพิ่มมาด้วยนะ
คิงแครบคิงแครบ
king crab เพราะว่าที่นี่เขาให้น้ำอันนี้มาด้วย แต่ว่า
น้ำคือน้ำจิ้มเทมปุระ
ใช่ น้ำจิ้มเทมปุระいただきます
อิตาดากิมัส
いただきますตะกี้ลิ้นทำไง
อืมอืม
อุตรากิมัส
อ่ะไป กินให้หมดนะ
เราถึงที่ไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
ดีเลยไป
ฮะ
ดีเลยไปกี่ชั่วโมง
delay ไป ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมงไปเดแต่พอกลับมาปุ๊บ รอด โอเคบ๊ายบาย
ก็แบบว่าเหงื่อไม่ออก บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
นี่ ถามดิ
ฮะ
ดาราหรือเปล่าคะหล่อจังเลยอ่ะ
คริสต์มาส
เอ้
เฮ้
ย อันนี้ใครเลย
เฮ้ยมาเซ่มาเซ่
ไป
รักมากดีๆนะคะ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
บาย